ราคาสมค่าของความเป็นคน ถ้าตายไปแล้วเด้เจ้าสิมีเป็นล้านจักล้านก็ทราบเจ้าสิหัวได้บ่ก็บ่เงินเพราะหยังมันเฮ็ดหยังบ่ได้จักแนวตายแล้วนี่ มันมีตั้งแต่สิไปตามยถากรรมจังซี่นี่ จิตดีเป็นบุญก็เป็นมนุษย์เป็นเทวดาเป็นซั่นแหม คันจิตคนเป็นบาปไล่แต่สัตว์เดรัจฉานลงไปฮอดมนุษย์พุ่นพื้น ยมโลกพุ่น นรกภูมิพุ่นแหม บ่มีสิทธิ์อันนี้เฮาสิทุกข์สิยากสิเฒ่าสิแก่ปานใดก็ตาม เฮายังเฮ็ดได้ มันภูมิใจที่เฮายังเฮ็ดได้เฮาได้ทำได้คันตายไปเฮ็ดก็ซอนั่งเผาอยู่พุ่นบ่มีสิทธิ์เข้ามาใกล้ของเขาเด้ มันเป็นซั่นเด้อำนาจของดวงวิญญาณเป็นซั่นกับของมนุษย์มันคือบ่คือกัน อันนี้เฮาจะถวายข้าวถวายน้ำถวายหยังก็ตามเฮาสามารถเฮ็ดได้ทุกหม่องทุกที่แต่ว่าส่วนสิเกิดเป็นบุญบ่เป็นบุญก็อีกจังนึงแต่สิ่งที่เราได้คือเฮาได้เฮ็ด แต่ก็สบายใจ เป็นจังซั่นเด้ คือบุญภายในมันเกิด แต่อานิสงส์ของบุญ ที่จะเกิดกับผู้อื่นตามเจตนาเฮาเนี่ยต้องประกอบได้หลายอย่างที่อาจารย์เคยบอกไปแล้ว แต่ว่าบุญภายในมันเกิดบุญภายในจะมีค่ามีราคาแบบไหน <coughs> สมมติว่าจิตเฮาดีเฮาตายช่วงนั้นปั๊บ อำนาจของจิตที่ดีนี่คือบุญเด้ เมื่อประกอบจิตที่ดีเป็นบุญแล้วบุญที่เราทำมาจากนี้จากปัจจุบันชาตินี่เขาจำได้ว่าแยกกันมันสิมาโฮมกันกำลังมันสิหลายปานใด ตามภพภูมิ เขาจะกำลังบุญเฮาโฮมกันแล้วปุ๊บจุติในสวรรค์ชั้นนี้ เขาก็จะได้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นนั้น หรือว่าจุติในมนุษย์โลก ทางมาทำบุญไว้หลายปานใดหน่อยหลายปานใดก็เกิดในครอบครัวนั่นล่ะ เฮ็ดไว้หลายทานไว้หลายกินไว้หลายเฮ็ดไว้หลายก็เกิดเป็นลูกในครอบครัวที่ดีแน่เป็นผู้มีเงินมั่งคั่งอย่างนี้นะหากแน่ก็เป็นมหากษัตริย์ท่านนี่ก็เป็นนายกได้ว่า อาจารย์มาพงมาพิจารณาเบิ่งแล้วโอ้ผู้ที่ได้เฮ็ด ตัวก่อนตายยังมีชีวิตอยู่มันมีกำไรเกินว่ากำไรชีวิต ถ้าเฮ็ดตอนตายแล้วนี่ จังได๋มันจะขาดทุนนี่ เฮาเฮ็ดบ่ได้แหมสิไปหาวัดไสก็เห็นเลี้ยงผีมีวัดอยู่บ่ มันบ่มีดอกอย่าไปหาเสียคนแม่นบ่ สิให้ผีมาสวดนะโมหาบ่ตัวบัดนั้นอย่าไปไหว้ผีเอาตัวใดเนาะขน้อยพุทธ <laughs> ตั้งนะโมมันก็ตั้งบ่ได้เคยเห็นผีตั้งนะโมอยู่บ่มันบ่มี คำว่าผีพังขึ้นก็บ่ได้ตั้งนะโมได้เห็นบ่บักหลักกิโลบัก543เห็นบ่ บอกก็โอ้กูปวดหัวเนาะ อันผีฟ้าผีเถียนเพิ่นแหมไปล้ำอยู่ละวายฮอดหลักกิโลเป็นได้บัดเนี่ย คักบ่ นั่นน่ะมีคนเอาผูกไปปากดอกไม้ไปปากไว้คำมันบอกกันถือหวยสงวดสงวดกับบ่แน่ <laughs> เมียนบ่ ง่ายมันนี่ ขี่ควายกูต้องขี่ไว้นี่ <laughs> ง่ายมีการขายธูปเทียนกันเกิดขึ้นเดียวไหว้ฮอดของขี่ควายอีหยังก็ได้ซุมื้อนี่ขออย่างเดียวช่วยฉันได้ไหมอีหยังก็ต้องยอมเป็นซั่นเนี่ยอาจารย์บ่ได้ว่าเด้แม่นบ่ทิศอะไรก็ต้องยอมว่าจะซอยฉันได้ <laughs> บ่มีปัญหา <laughs> เปลี่ยนนั้นอาจารย์ก็บ่ได้ว่าอาจารย์พยายามหาทางซอยเฮาอยู่ บัดนี้ มันก็มีอยู่ทางเดียวไม่ใช่มอมเมาแต่เป็นแนวทางคือเฮาแนะกันให้เพื่อต่อลมหายใจซื่อๆบัดนี้สิไปทา อาจารย์ก็เลยว่า โลกทุกมื้อนี่จาริตวนซะบัดนี้อาจารย์ได้ย้ำเลยว่าสิ่งเหล่านี้แม้นสิไหว้กองกี่พวยเขาว่าสิไหว้จอมปลวกอีหยังก็หลักกิโลก็ตามสร้างแม้นสิเขียนให้ข้างมือก็ตามต้องฟังอาจารย์เด้ หมดสโลกนี่ มันเกิดขึ้นเพราะบุญเด้เอาคือว่าหันเห็นบ่ล่างอย่างเดียว <laughs> ไปน้ำกันเหมือนเลยอาจารย์พาลงทะเลเห็นบ่เมียเบียดเดียดมันก็เต้นหนีไป <laughs> เต้นขึ้นบนไว้นะ มันคุบบ่ทันเป็นไดเพราะหยังเพราะบุญวาสนาเข้าใจบ่ บ่แม่นถึงเขียนเนี่ยถึงทำว่าปีให้เจิมหน้าบ้านเขาบ่มีดอกเขาสิไปเขียนเลขให้แม่นบ่ <laughs> เขียนตัวบักอย่างไงอันนั้นคืออยู่กับหนึ่งอำนาจจิตของเราบุญบารมีเฮาอาจสิสะสมไว้ซุมื้อแต่ว่าเฮาเอามาแต่ละเที่ยวแต่ละมื้อบ่น้อยเด้ มันก็คือเฮามีเฮาใส่แต่ละมื้อสว่าแสนนึง บัดนี้เขาใส่3มื้อเฮาใส่2มื้อหมดบ่ บัดนี้เฮาต้องตั้งใหม่เด้ คันบ่สามารถทานศีลรับรองอยากหัว กับอันหนึ่ง อย่าลบหลู่ครูบาอาจารย์เดี๋ยวตั้งไว้สูงๆ <laughs> สองสมาทานศีลมีอาจารย์ผู้เดียวจะบอกว่าอาจารย์กล้าท้าเลยแล้วล่ะ เจ้าบอกกันสมาทานศีลได้ดีบ่ดี แต่ อานิสงส์มันเกิดยาก คือพระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วเนี่ย ไผมาเทศกะซ้ำกูบ่เงินจังซี่นะ คนจะบรรลุธรรมน้อยมากที่สุดเพราะบารมีไม่ใช่พระพุทธเจ้า เข้าใจบ่ คันพระพุทธเจ้าอยู่เด้เพิ่นเว้าสองคำเกิดดับไม่เที่ยงปล่อยวางซ้ำนั่นเด้บรรลุธรรมแล้วเพิ่นบ่ได้เทศหลายเพิ่นจะได้เทศหลายตั้งแต่ของ ที่อยู่อันเทศโปรดปัญจวัคคีย์ซื่อเด้ เทศให้พระสงฆ์มาเกิดขึ้นในศาสนาพระธรรมโคดม ธรรมจักรวัตนสูตร บัดนี้ พอเพิ่นปรินิพพานเห็นบ่ เทศจนปากเปียกหลังอายเทศจนตายน่ะบ่มีคนบรรลุธรรมเป็นบ่อ่านจักคน ต่างกันบ่ <laughs> อาจารย์ว่าโอ้จังมันคือสิเทศคักเทศเนี่ยเสียอาจารย์ว่าเพราะหยังบารมีมันต่างกันถ้อยคำทุกลีลาที่เปล่งออกมาเนี่ยสอนคน เป็นธรรมะล้วนๆเลย ของพระพุทธเจ้าสายตรงแต่คนไม่บรรลุธรรมเพราะว่าหนึ่ง คือจังอาจารย์ว่าบาปกรรมมีสุคนเจ้ากรรมนายเวรมีสุคนจากภพจากชาติจากปัจจุบันชาติเห็นบ่ว่างอยู่นี่มีแต่เจ้ากรรมนายเวรเท่านั้น สนับสนุนไม่ได้ฆ่าก็สนับสนุนนะไก่อย่างที่นะพระฮอดพระสนับสนุนพระเสร็จกูนะประตูคันเฮาบ่กินไก่กินปลาแม่นบ่ กินสิงสารสัตว์ซุมนั่นก็บ่ได้ขายมันก็บ่ขายอีกเข้าใจบ่ บัดนี้ทางเฮากินเฮาสนับสนุนได้เพิ่นว่าบัดนี้จะมีพวกนึงขึ้นมากินเจกินหยังก็ซ่ามึงบ่แล้วคือเก่าแล้ว <laughs> มันอยู่ใจเพิ่นอาจารย์ว่าบัดนี้เขาจะพระจะมีการบังการกรวดน้ำพวกนี้คือเจ้ากรรมนายเวรเราถึงแม้เราจะไม่ได้ฆ่าแต่เราได้เนื้อหนังมังสาเขามาเข้าใจบ่ ได้มาด้วยความถูกต้องแต่ว่าเขาอาฆาตพยาบาทคือเท่าปวดถึงว่าผู้ขาจะตายผู้ใดกินเนี่ยผู้ขาเอาที่ล่ะ ให้มันรวมลงจมธรณีนาถ เห็นบ่สั่น ผู้ใดกินก็ จมธรณีพญานาคขึ้นเอาเห็นบ่ เหลือถ้าแม่ใหม่บ่กินเนี่ยเห็นบ่สั่นเขาก็จงไว้อันนี้ให้กันนั่นปลาทูนึง <laughs> เขาอาจจะอธิษฐานก็จังเท่าของขี้ไว้ก็บ่แน่เดี๋ยวมันว่าไก่นี่แม่นไหมปลาเนี่ยอาจารย์ว่าไม่ใช่น้อยๆถ้าว่ามันละเอียด ฉะนั้นสิ่งที่เขาทำบุญมาอย่างเวลาเขากรวดน้ำอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรมันมากับพวกนี้นะ แล้วก็สิงสาระสัตว์มีเจตนาไม่เจตนาก็ดีที่เขาย่านนะกลัวเขาระแวงก็ดีเป็นยุงเป็นอย่างเป็นเหลียบเป็นลิ้นเป็นปูเป็นปลาที่เขาใส่ทำเป็นอาหารก็ดีไม่มีเจตนาอาฆาตแต่เขาทำเพื่อเป็นอาหารเป็นมันก็เป็นเจ้ากรรมนายเวรเขากันเขาบ่อาฆาตเขาก็เป็นกรรมน้อยนึงกันเขาอาฆาตเขาก็เป็นเจ้ากรรมนึง พัดกันขากันตีกันบ่รู้บ่แล้วคือเมียกับบักท้องมันเคยเป็นศัตรูกันเด่นฆ่ากันอยู่กลางทงเห็นว่าเขากำลังหามาไก่สิฮอดทัดดังเลย <laughs> แอกน้อยฟาดของตายว่าคือเคยฆ่าเคยตีกันเข้าใจว่าเปลี่ยนสั้นเนี่ยจำเพาะเจาะจงไว้เนี่ยจังอบตเป็นอย่างจังมาพ่ออาจารย์ปีนี้เห็นว่าปีไก่คือบ่แม่ที่นะเข้าใจบ่บัดนี้คือได้เมียผู้นี้คือบ่ได้ผู้อื่นเข้าใจบ่ ถึงมันผู้อื่นเขาบ่มักกันที่เรา <laughs> เจาะจำเพาะเจาะจงเลยเด้ออบตเข้าใจบ่ นี่มันธรรมดาที่อาจารย์ว่าทุกอย่างที่เกิดในชีวิตของเราทุกคนไม่ใช่เรื่องบังเอิญ จำบุพกรรมของเราเนี่ยจากอดีตชาติปัจจุบันชาติก็จะจำเพาะเจาะจงให้เฮาเลยเข้าใจบ่ ฉะนั้นอีหยังมันได้มาบ่ได้มาได้จังใจอย่าไปห้องอย่าไปห้องอ้อคือจังไกลถึงตีนะ <laughs> เขาต้องเข้าใจว่ากรรมของกูท่านเดียวเดี๋ยวต่อมึงยกหลังสมมติเขาต้องเข้าใจว่าเขาต้องให้กำลังใจต้องมีวันต่อไป วันนี้ไม่ใช่ของเราวันหน้าต้องเป็นของกูสิเข้าใจว่า ยกนี่เป็นของเขายกหน้าเดี๋ยวมึงหนาวต้องส่งยกต่อไปถ้าจะไปส่งยกเดียวเด้อ ไล่จับมันก็ไปดีๆเด้อนั่นไอ้นั่น มันบ่จำมาไหนได้ภูเขา <laughs> ดังอย่างคือบ่อ่านไปบ่มาเสียจะไปท้อเด้ ให้เฮาตั้งสัจจะใหม่ ผู้ขาได้ไปเห็นครูบาอาจารย์ นั่นได้ขึ้นไปวัดไปว่าวัดนั้นวัดนั้นกันวัดนี้ก็ดีหลายๆวัดที่ผ่านมาแล้วผู้ขาได้มีเจตนาได้ตั้งสัจจาว่าที่อันตัวนี้แล้วว่าท่าน สมาทานศีลก่อนนอนสู่แลงที่ยังเกิดสร้างแล้วสิ่งที่ผู้ขาต้องการคอยบังเกิดให้เด้อนี่นะ ในเวลาอันใกล้ปัจจุบันนี้นะกับอนาคตที่มาถึงว่าท่าน ถ้าได้ตามเจตนาก็สิแบ่งให้เจ้ากรรมนายเวร ส่วนหนึ่งให้บิดามารดาปู่ย่าตายายญาติสนิทมิตรสหายของเฮาส่วนหนึ่งจากอดีตชาติปัจจุบันชาติ เราอีกส่วนหนึ่งก็ตั้งไว้เพื่อเจ้าของเพื่อจะได้สร้างน้ำทำบุญเหลือให้พี่ให้น้องเหลือใส่ในประโยชน์ในเจ้าของว่าซั่น ถ้าได้ตามเจตนาผู้ขาก็สิตั้งใจสัจจะตั้งสัจจะสมาธิศีลก่อนนอนซุมื้อว่าซั่น อาจารย์ว่ามันเกินเด้ แม่นป่วยอยู่เฮาก็บ่ต้องพนมมือยากอาจารย์นี่ห่วยบ่ได้สนใจกับโลกมนุษย์เลย เพราะหยังยามสวดมนต์อาจารย์นี่นอนตะแคงสวดบ่ได้เงินเด้บ่ได้ยินฮอดเสียงนี่บ่ได้สนใจเด้เพราะหยังเราเอาจิตสวด เข้าใจเฮาเอาจิตสวด แต่ว่าโยมนี่บ่ทันได้คือจิตยังมันเป็นอุเบกขาอำนาจบารมีบ่ถึงเพราะหยัง ต้องอาศัยสังขารนอกเฮาได้เป็นตัวนำบ่เห็นพระพุทธรูป ก็บ่สำบายใจ บ่เห็นธูปเห็นเทียนบ่เห็นดอกไม้ก็เฮ็ดบ่ได้ เป็นซั่นเด้มนุษย์ต้องเฮ็ดจังซั่นมันคือจังขังนี่ <laughs> เข้าใจบ่ต้องพนมมือขึ้นต้องพอเพียรสัมมาคารวะสินะเพื่อจับจิตใจเจ้าของให้มันเกิดความศรัทธาเข้าใจบ่นั่นคือความจริงมัน แต่สำหรับพระเพิ่นผ่านมานี่ห้วยบ่ธรรมดาสิ เพิ่นหลับตาลงกำหนดจิตปั๊บเพิ่นล่ำเลยเด้เป็นซั่นเด้ ก็ซั่น <coughs> อันผู้ที่นำไปนรกกับสวรรค์ผมบ่ได้มาบอกเจ้าของในยามตายแม่นว่า ผู้ที่ไปสวรรค์หาบ่ตัวคนตายมันสิมาบอกเขาบ่ บ่ได้ยินเสียงในจิตมันออกไปเลยตามมาละตามมาละอารมณ์ของจิตจิตนั้นเป็นบุญหรือเป็นบาปประมาณนั้นเนี่ย บัดนี้อาจารย์ว่าคนที่รู้วาระจิตมันคนบ่ได้บอกว่าผู้นั้นจิตจังซั่นบ่ได้ฮ้องบอกเด้ ก่อนหมดบังคับเนี่ยปุ๊บผู้นี้เป็นซั่นนั่นเขาสิเจอจังซี่นะ บ่ได้โฆษณาเด้ของแท้ มันธรรมดาเด้ เวลาเขานับเลขกันอาจารย์ว่า9บวก7บวก8ลบ13บวก15ได้เท่าไหร่ หาโทรศัพท์ที่ อาจารย์หลับตาลงปุ๊บก็เดี๋ยวบ่พอ1บ่พอ2วินาทีได้แล้ว เดี๋ยวซ้ำนั่นว่าซั่นเขาก็กดปั๊บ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  ทำอาจารย์ว่า <laughs> เอาจิตมันเดินทางเร็วเด้เป็นซั่นเด้จิตเดินทางเร็วมาก เป็นธรรมดาบ่ แต่ว่าสมองคน สมองนี่ช้ากว่าจิตแต่ว่าคนเสมอว่าสมอง ไวกว่าจิตมันไม่ใช่ต้องศึกษาดีๆสินะ บัดนี้วิธีการถ้าอยากได้เงินเยอะสมาทานศีลแล้วนั่งภาวนากำหนดปุ๊บมันบ่ล่ะ เฮา